ไปแล้วไปแล้ว
Make light for me.
น่าจะมีนะ <laughs> This
Other one where?
เนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะ เอาโตบักนี่เบิ่งเด้อเอามาเกาะอยู่จังไดเนี่ยฮะโอ้ยอีหล่ามานั่งท่า <laughs> มานั่งถ่าคู่ใส่ <laughs> ไม่ค่ะพอดี
โอ้ยบักนี what he do here? โอ้ย
แวนก็โอ้ยเอาโอ้ยเอานี่ก็ได้
บัก
จะแม่นโอ้ยคืออย่าเว้าคำหยาบนี่ก็ได้อ่ะ put inside.
What he do here بقنيني?
ไปเร็วๆฉันปวดเอว
Yes.
อ๋อ Wait, wait.
Hold, hold, hold.
Wait, wait. โอ้ยไปใส่ละคู่ใส่
Ah.
วิหนาวทำไมหนาวจังเลยไม่มี
خلاص. What do?
No, I feel cold.
Feel cold?
อืม ไปละยะระบาย ถิ่มไว้อยู่นี่
โอ้ยإلي أنيني.
อย่าเว้าเอ๊ะคือเว้าบ่ม่วนจังซี่ไม่มีอะไร เอาหมอนไป เอาหมอนหมอนเออเอายางไปถามเมียอีกแล้วเวทมีเอาฉันละเออนำ <laughs> ว่าตำฟ้ากระโปรงรถเออว่าแข้งได้ยินบ่ <laughs> ไอ้หัวเนี่ย แล้วเขาก็เออเหมือนเราด้วยนะ ตลก